ชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก้าวนะครับ วรเกียรตินิ่มมากคนนี้คนเดิมนะครับ ก็มาพบกับน้องๆกันอีกแล้ว พร้อมกับอาหารสมองจานโตในรายการ Admissions on Air ครับ แน่นอนนะครับว่าในวันอังคารนี้ยังคงอยู่กันต่อเนื่องกับช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งพี่หนิงครับสาวสวยน่ารักของเราคนเดิมเนี่ยยังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่งาน Open House ทับแก้ววิชาการไม่รู้เหมือนกันว่าพี่หนิงเนี่ยติดใจอะไรที่นั่น สงสัยทั้งเรื่องของวิชาการ แล้วก็เด็กๆที่นั่นเนี่ยคงงานดีแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าจะงานดีขนาดไหน จะงานดีสู้งานนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่างานนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแอดขับขยับข่าวจะมีข่าวอะไรบ้าง ไปตรวจเช็คกันครับ เอาใจกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าศิลปากร เพราะว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับรับตรง Direct Admission ครับรอบที่ หนึ่ง คณะเภสัชศาสตร์ครับมาดูโครงการที่เปิดรับกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยโควต้าพิเศษนะครับถัดมายังมีการรับตรง แล้วก็มีเพิ่มพิเศษ ร้านยาคุณภาพ แล้วก็ผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาอื่น นอกจากนั้นนะครับยังมีโควต้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกด้วย ส่วนการคัดเลือกนะครับจะต้องมีการสอบครับวิชาสามัญทั้งฟิสิกส์เคมีชีววิทยาคณิตศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษนั่นเองครับแล้วก็มีวิชาเฉพาะ สอง วิชาด้วยนะครับน้องๆซึ่งเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับน้องๆสามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับแหมโอ้โหวันนี้ใครอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับศิลปากรทั้งนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับ
นุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าพี่หนิงเนี่ยยังคงติดใจกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเขามีงาน Open House ครับชื่อว่าทับแก้ววิชาการ ความสนุกยังคงต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับวันนี้จะมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมไปพบกับพี่หนิงกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ อยู่กับพี่หนิงในช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่หนิงยังพาน้องๆ มาอยู่กันที่เดิมนะคะ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ กับงานอะไรคะพี่เนปจูน
ทับแก้ววิชาการศิลปากร Next Step ค่ะพี่หนิง
ใช่ก็ยังอยู่กับพี่เนปจูน คนสวยคนเดิมใช่ไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้พี่เนปจูนจะพาพี่หนิงไปที่ไหนบ้างคะ
ครั้งนี้นะคะเราจะพาไปที่คณะวิทยาศาสตร์และเภสัชศาสตร์ค่ะพี่หนิง
โอ้โห ในกิจกรรมของสองคณะนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามพี่หนิงแล้วก็พี่เนปจูนไปกันเลยค่ะ ไปทางไหนดี ทางนู้นดีกว่านะ เตรนและนี่นะคะ เราก็อยู่ที่หน้านี่เลยคณะอะไรคะ
คณะเภสัชศาสตร์ค่ะพี่หนิง
โอ้โห มาถึงที่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเขามีมีบรรยากาศยังไงบ้าง
ใช
แล้วก็มีกิจ่กรรมอะไรให้เราได้ดูบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ค่ะพี่หนิง ตรงนี้เป็นส่วนของนิทรรศการของคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
อืม
ด้านนี้เลยจะเป็นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคณะเภสัชศาสตร์นะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของนิทรรศการเนี่ยเราจัดในธีมของการดื้อยา
ค่ะ
อืม
มีอะไรบ้างเอ่ย
มันจะเป็นแบบว่าการดูเชื้อของมีเชื้อที่เป็นเกี่ยวกับการดื้อยา แล้วก็มีวิธีการ
รักษา
รักษาใช่แล้วก็การใช้ยาให้ถูกกับโรค
อืม
เป็นค่ะของภาควิชา Pharmacognosy หรือว่าภาควิชาเภสัชเวช
เมื่อกี้นะคะจากนิทรรศการชั้นสามค่ะเราขึ้นมากันที่ชั้นบนนะคะเป็นห้องปฏิบัติการของคณะเภสัชศาสตร์
อืม ค่ะ อื
แล้ววันนี้เขาก็ต้องทำเจลการแอลกอฮอล์เจล
ม แอลกอฮอล์เจล
ใช่
ต้องบอกว่าให้น้องๆที่มาที่นิทรรศการที่นี่ก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วย
ใช่ ถ้าใครอยากเรียนเภสัชศาสตร์ต้องมาลองค่ะ
ต้องมาลองที่นี่งั้นพี่หนิงอยากเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่หนิงขอลองด้วยได้ไหม
ใช่ค่ะพี่หนิง มาเลยค่ะลองดูค่ะ
โอเคตามไปดูเลยค่ะ เอาล่ะ และสำหรับห้องนี้ที่พาพี่หนิงมาอีกหนึ่งห้องคือห้องอะไรคะ
อ่าอันนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะพี่หนิงหรือที่เรียกว่า เอ็น วาย ไซ
อืมจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย
อ่ามัน อากาศดินน้ำขยะประมาณนี้
อืมดินน้ำลมไฟซึ่งต้องบอกว่าอยู่ครบเลยในนี้สามารถอธิบายได้หมดเลย
ใช่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอย่างนี้ว่าเราอยู่ยังไงเกี่ยวสัมพันธ์อะไรกับดินน้ำลมไฟบ้าง
อืม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นห้องซุ้มของอวกาศค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะแบ่งเป็นโต๊ะของให้ความรู้เกี่ยวกับด้านพลังงานค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะของปีสองอันนี้ก็จะเป็นเกมค่ะ เกมอันนี้เป็นโต๊ะของปีสามอย่างเช่น ถ้าเป็นยานสำรวจอวกาศแล้วก็เชิญชมได้ค่ะ เป็นโมเดลจำลอง
เอาล่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้พี่เนปจูนนะคะ ฝากถึงน้องๆที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่แล้วกันค่ะ
ค่ะสำหรับงาน Open House นะคะ ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกว่าอยากเข้าศึกษาคณะอะไร
อืม
อย่างที่เห็นได้ว่าแต่ละคณะนะคะ จะมีเวิร์กช็อป
ค่ะ
มีการลองทำนู่นทำนี่เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รู้ตัวเองว่า เออ อันเนี้ยสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากเรียน ต่อไปก็อยู่ที่ตัวน้องๆแล้วล่ะค่ะว่าน้องๆอ่ะอยากที่จะเรียนอะไร
เอาละค่ะ และในช่วงทีนมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พี่หนิงและก็พี่เนปจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น้องๆ ครับ ถ้าอยากจะรู้ทันและก็เข้าถึงทุกระบบการศึกษาไทย สามารถรับชมได้ทุกวัยแบบนี้นะครับ ในรายการ Admissions on Air สิบ นาทีในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนไทยทุกคนเลยนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของพี่ก้าวแล้วครับ แล้วก็รายการ Admissions on Air พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ หกโมงยี่สิบ เปิดมาเลยครับ เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ